ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ YouTube ช่องครัวบ้านผมครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องออกมาเก็บพวก ของที่มีอยู่ในสวนนี่เลยครับเพื่อที่สิเอาไปเฮ็ดส้มตำครับตอนเที่ยงนี่เลยครับ ครับตอนนี้ร้านน้อยเลยครับเขาก็พากันเก็บถั่วพูครับ ครับตอนนี้ถั่วพูนี่ก็กำลังเริ่มติดหน่วยหลายเด้อพี่น้องเพราะว่าผมได้ย่างสายน้ำหยดใหม่เลยครับนี่ ครับถั่วพูนี่ก็เริ่มติดหน่วยแล้วต่อไปนี่ถ้าว่ามันขึ้นข้างใดนี่หน่วยคือสิดกอยู่เด้อพี่น้องเบิ่งว่าเป็นปุ่มๆอยู่นี่เห็นนะ ถั่วพูนี่ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ของเจ้าของนี่เลยครับ ว่าช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงอากาศหนาวครับเขาก็สิติดหน่วยขึ้นไป เดี๋ยวตอนเที่ยงมาตำส้มเนาะ
จับศพอยู่ไหนหัว
มาซอยเก็บไปอ้วนมา งาง งาง เตรียมลงไปเลย <laughs> โอ้
อะไรวะ
มา ครับตอนนี้นี่แม่เพิ่นก็เก็บได้ครึ่งกระตาแล้วครับเป็นพริกแดงเด้อพี่น้อง พริกนี้มีหลายหลายแต่ว่าซื้อแต่ของเขากินครับพริกแดง <laughs> ผมก็บอกแม่อยู่ครับว่าไอ้กินของเจ้าของนี่เลยครับมันปลอดสารดีเพราะว่ายาเราก็บ่ได้ฉีดเด้อพี่น้องพวกพริกนี่ โอ้ย นี่ครับต้นพริกนี่ก็ ปีบ่แม่นสิ2 ปีแล้วมั้งเนาะแม่เนาะพริกนี่ นี่เลยครับว่าแต่เรารดน้ำเด้อพี่น้องถึงหน่วยมันสิบ่งามนี่แต่ว่าก็พอได้กินอยู่ครับ พริกนี่เผ็ดดีเนาะแม่
เผ็ดอยู่
ใส่น้อยๆก็เผ็ด
ตุ๊กเก็บว่านั่นเก็บเอิ้น
ครับหน่วยมันสิขี้ลายแน่นี่เห็นเนาะ
ตุกเก็บเร็วๆ
ว่าบักพริกมัน ปีกว่าๆแล้วเด้อพี่น้องเกือบ 2 ปีแล้ว
แม่ ตุก ตุก
ก็ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดสวนนี่แหละวะนี่พริกต้นนี้นี่
แม่
พอได้กินนะพี่น้อง เหลือกินเฮาก็ขายเลยครับ ครับตอนแรกนี่ป้านี่เพิ่นสิมาเก็บพริกอ่อนเลยครับสำหรับพริกอ่อนนี่ก็ 3-4 มื้อเลยครับเก็บเทื่อนึงก็ได้เทื่อละ100กว่าบาทอยู่ครับไปขายนี่ <laughs> พอแล้วอ่ะ ครับตอนนี้นี่ก็ นี่เด้อพี่น้องมันมีพริกกับถั่วพูเลยครับปนกันไป บางหน่วยก็อาจสิอ้วนอยู่ครับแต่ว่ามันบ่ยาวเด้อพี่น้องเพราะว่าเป็นพริกแบบ มันขาดน้ำแน่มันกินน้ำบ่เต็มอิ่มแน่เด้อพี่น้องตอนนี้ก็เปลี่ยนสายน้ำหยดใหม่แล้วผมก็ได้ย่างสายน้ำหยดให้เพิ่นได้อ้อมสวนเลยครับ เดี๋ยวจักหน่อยพี่น้องก็ได้สิได้เห็นความสวยงามเลยครับ ความงามของสวนว่าต้นนี้นี่พริกเพิ่นก็ปลูกหลายอยู่ อ่ะเดี๋ยวต่อไปนี่ไปเก็บบักฮุ่งกับไอ้เป็นฝรั่งกิมจูด้วยพี่น้อง เดี๋ยว ตอนเที่ยงนี่สิออกมาตำส้มบักหุ่งเลยครับอยู่นี่เลยไปเดี๋ยวไปเก็บบักหุ่งเลยครับ ครับตอนนี้ก็อยู่หมองต้นบักหุ่งเลยครับเดี๋ยวไปให้พี่น้องเบิ่งต้นบักหุ่งครับหรือว่าไอ้มะละกอด้วยครับถ้าว่าภาคเหนือนี่เขาเอิ้นมะเตดครับ <laughs> มะเตดภาคเหนือเด้อนี่ <laughs> อ่ะส่วนตัวนี้ก็ เอาจังหน่วยดีไปตำส้มหน่วยเดียวเนาะเดี๋ยว ประมาณในเที่ยงๆนี่ครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องออกมากินส้มตำอยู่แถวนี้เลยครับ นี่ครับ ลูกสวยๆครับมาเตดเองนี่นะ ฟังเบิ่งเสียงก็น่าสิกรอบอยู่เนาะอ้วน
หน่วยย่อย
นี่เนาะ อ่ะ เอาไปครับบักหุ่งนี่คนแถวบ้านแถวคุ้มเจ้าของนี่เพิ่นอยากกินนี่ผมก็ให้เพิ่นมาเก็บเอาเลยเลยพี่น้องเพราะว่าหน่วยดกดกนี่ 3-4 ต้นนี่ เพิ่นอยากกินนี่เพิ่นก็มาให้ก็บอกเพิ่นเลยครับบอกแม่ไว้อยู่ว่าผู้ใดอยากกินนี่ก็ให้เพิ่นมาเก็บเอาโลด เพราะเฮ็ดสวนแบบนี้นี่เหลือกินเหลือนี่เราก็แจกหมู่เพิ่นเลยครับ คือจั่งกล้วยหอมกล้วยนี่พี่น้องเห็นบ่ ตัวนี้นี่มันต้นที่3หรือต้นที่4แล้วบุนี่เห็นบ่เบิ่งหน่วยเด้อ ถึงมันสิบ่งามเด้อพี่น้องหน่วยมันสิบ่งามแต่ว่ามันก็ เราก็ได้หลายต้นเด้อพี่น้องนี่เห็นบ่ อย่างจั่งซี้นี่ก็ต้น น่าสิต้น2ฝั่งนี้ก็น่าสิต้น3เลยครับนี่เห็นบ่ หน่วยนี่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ดอก จากที่ผมเบิ่งเด้อพี่น้องจากที่ผมเคยปลูกมานี่1 2 3 4 5 6ถ้าว่าปลูกหอมเขียวนี่มันก็ได้6หวีเลยเด้อพี่น้อง แต่ถ้าเป็นหอมทองก็สิอยู่ประมาณ4-5หวีนี่แหละครับ ผมว่าหอมเขียวนี่มันก็ดีอีกแบบหนึ่งเลยครับเพราะว่า ถึงราคามันสิบ่ค่อยดีเด้อพี่น้อง แต่ว่าเราปลูกขายนี่ปลูกตามบ้านเรานี่ หวีละ20 30 40นี่ก็ถือว่าพอขายเพราะว่าหอมเขียวนี่มันสิได้หลายหวีครับถ้าว่าต้นงามๆแน่บ่ อย่างน้อยก็6-7หวีเลยครับนี่ขนาดต้นที่หลายๆเด้อพี่น้องยัง6หวี แต่ถ้าว่าต้นงามๆแน่ก็พู้นเลยครับ8 9หวี10หวีพู้นแหล้วคือจั่งอยู่บ้าน กล้วยอยู่นี่มันก็บ่ค่อยงามหรอกเด้อพี่น้องเพราะว่ามันถูกลมถูกนี่นี่ใบมันก็แตก รดน้ำก็บ่ได้แน่เลยครับเพราะว่ากล้วยนี่มันมักน้ำ รดน้ำบ่ค่อยได้ครับ หาให้เพิ่นเบิ่งสายน้ำหยดไปอ้วนก่อนไผ ครับ ตัวนี้นี่ผมก็ซื้อมาไปซื้ออยู่ชุมพลเลยเด้อพี่น้องหาแบบหนาบ่ได้ครับตอนแรกว่าสิซื้อไอ้สายน้ำพุ่งเลยครับพอดี
รถขี่น้ำดีกว่าจะขึ้น
ไปซื้อแล้วมันบ่มีเลยพี่น้องสายน้ำพุ่งผมก็เลยได้เอาน้ำหยดคือเก่าเลยครับ
ไปที่พี่ผู้คุณกินไปหุ่นเดียว
ครับตัวนี้มันก็เป็นไอ้หูออกนี่เป็นคูเด้อพี่น้องผมว่า ถ้าว่ามันตันหูหนึ่งมันก็เหลืออีกหูหนึ่งแต่ถ้าว่าเราเอาแบบหูเดียวแบบซี้นี่ ถ้าว่าตันปึ๊บก็คือห่างเลยนี่เห็นบ่ มันสิห่างเลยถ้าว่าตันหูหนึ่งนี่ห่างแต่ว่าตัวนี้นี่ตันสมมุติว่าตันหูหนึ่งปึ๊บ มันก็เหลืออีกหูหนึ่งมันก็ดีกว่าหูเดียวเด้อพี่น้องนี่ความคิดผม เดี๋ยวตัวนี้ก็ที่เติบอยู่ดอกทางให้เพิ่นเบิ่งนะ จากเส้นมั้นี่ขนาดมันความกว้างของน้ำหยด อ่ะเดี๋ยวไปเก็บไปกิมจูเลยไป ชีดานี่ก็มีจักหน่วยพวกนี้เดี๋ยวเก็บไปให้เด็กหน่อยมาตกมา กล้วยนี่ต้นเทียงนี่มาหั่นต้นกล้วยด้วย นี่ครับต้นนี้ก็ชีดานี่ก็บ่ได้ห่อครับผมต้นนี่ก็ต้นเห็นติดอยู่ต้นเดียวเลยครับ <laughs> ผมก็ไปสอบถามเพิ่นแล้วว่าไอ้ที่กากมะพร้าวที่ ผมไม่เอาไปใส่น้ำเลยครับมันอมน้ำแห้งบัดนี้มันเฮ็ดบ่ให้แตกห่าครับมันชื้นเกินเด้อพี่น้อง ผมก็ติดอยู่ต้นเดียวเลยครับ อ่ะบ่เป็นหยังเด้อพี่น้องตอนบ่ติดก็ เอาใหม่เลยครับ เรียนรู้ของหมู่นี้บ่มีสิ้นสุดครับเดี๋ยวเรียนไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆได้ก็เก่งแล้วครับ กิมจู เปลือกนี่บ่งามดอกครับเพราะว่าบ่ได้ห่อกระดาษคือของเพิ่นแต่ว่าสวนข้างๆเพิ่นนี่ขาวจั๊วะเลยแหละ ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบมืออาชีพเด้อพี่น้องผมนี่ก็มวยใหม่เลยครับ ไผเก็บนี่ <laughs> ไผเก็บให้ไปอ้วนนี่ฮะ ฮะ
ว่า
ว่านะว่าให้ตุ๊ก
ยาย
<laughs> หลานหน่อยเด้อพี่น้องนี่ โอ้ย นี่เห็นดอกนี่มันลักน้อยอยู่ข้างใต้ เนาะแซ่บแท้ๆเด้อพี่น้องนี่ นะครับพอได้กินเลยครับ
ถ้าถึงงานข้าตะวันข้าวปุ่น
ฮะไหน นี่ต้นนี้เราโกนเด้นี่พี่อ้วนบ่ได้เก็บโอ้บ่ได้ห่อเว้ยเดี๋ยวพี่อ้วนสิลองห่อก่อน
เด้
ลองห่อไอ้แบบ เอากระดาษมาห่อนะอ้วนแล้วมันจะมีพอได้กินอยู่หรอก ติดห่อก็ห่อไป นี่ครับ ผิวบ่งามดอก เนาะผิวบ่งามแต่ข้างในนี่อร่อยครับหวาน อ่ะ <laughs>
เฮ้ย
หน่วยที่3แล้ว
สีตังกะสี
ไหน
ตัวนี้
พี่อ้วนสิได้เอาอันนี้มาห่อแล้วนี่เอาไอ้กระดาษมาห่อแล้วโอ้เบิ่งนี่ ขาวจั๊วะเลยนี่ นี่ตัวนี้ตึงเลย แสดงว่ามันแก่ได้ที่แล้วเห็นบ่ <laughs> อ้าวปลูกเจ้าของกินเจ้าของ เก็บเจ้าของอีก นี่ครับ เดี๋ยวสิไปพาให้เบิ่งอยู่ดอก นี่ ถือชีดาให้ไปอ้วนแล้วเอาใส่กระตาเด้อ เอาพอกินหรือว่าเก็บไปแบบหมดเลยหมูหน่วยนี่ตรงๆไงเนาะเก็บไปโหลด
อย่างว่ามา
ฮะ โอ้ตัวนี้ยังบ่ตรงเดี๋ยวพี่อ้วนเอาไว้ก่อน
ตุ๊กพี่
เอามาฟังพี่เร็ว
ตุ๊กพี่
พี่เจ๊จำ มาฟังนี่เร็วมา เดี๋ยวสิได้ตัดแต่งจริงมันแล้วมัน โอ้ตัวนี้หน่วยตรงเว้ย ขาวจั๊วเลย น้อยๆ ติดกัน คือหนาตุกบ่ฮะ <laughs> คือหนาตุกบ่บอกพี่อ้วนเนี่ย
นะ เฮ้ย
คลิปนี้จักนาทีแล้วอ้วน <laughs> ว่าเป็นสียาวเติบเลยไป
ไม่ใช่
เอาไปใช้เด้ออ่ะ โอ้โยนเลยนะนี่ ครับใส่สำหรับของเสาร์นี้ได้ครับนี่ประมาณนี้เลยครับ เราถือว่าขี้ไล่เลยครับถั่วพูนี่ก็น่าสิได้ขายอยู่ดอกประมาณใน ถั่วพูนี่ได้อยู่20 บาทเนาะ ครับส่วนในซีดานี่หรือว่าฝรั่งนี่ก็สิเอาเลยครับไว้กินเจ้าของ ว่าของแซ่บได้พี่น้อง <laughs> นี่ครับบักฮุ่งนี่ก็สิเอาไว้ตำเลยครับส่วนบักพริกก็เอาไว้ตำเลยครับเดี๋ยวพอกันได้พี่น้องตอนเที่ยงครับ สิมาปิ้งกบเลยครับเกี่ยวกับส้มตำครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องเลยครับกดติดตามครับ ช่องครัวบ้านผมครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วครับ สวัสดีครับ